คุณกำลังมองหารถยนต์นั่งขนาดเล็กที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตพรีเมียมและคุ้มค่าเกินราคาต้องคันนี้เลย มาสด้า สอง หนึ่งจุดสาม เอส เลเธอร์ ซีดาน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้มาพร้อมดีไซน์ที่สวยงามลงตัวตั้งแต่ด้านหน้าจรดท้าย โดดเด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี Signature และการตกแต่งภายในที่ยกระดับ ภายในห้องโดยสารครับ รุ่น S Leather จะได้เบาะหนังคุณภาพดีให้สัมผัสที่ดูหรูหราเกินตัว แถมยังมีหน้าจอ Center Display เจ็ด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบ Mazda Connect ครบครันครับ ขับขี่สนุกและประหยัดด้วยเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G หนึ่งจุดสาม ลิตร เก้าสิบสาม แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ให้การตอบสนองที่ดีเยี่ยม และยังประหยัดน้ำมันได้ดีเยี่ยมอีกด้วย ข้อเสนอสุดคุ้มครับ ด้วยราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แถมยังฟรีดาวน์ศูนย์บาท และผ่อนสบายๆเพียง เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญา ทำให้คุณเป็นเจ้าของรถสปอร์ตพรีเมียมคันนี้ได้ง่ายมากขึ้น เป็นรถอีโคคาร์ที่ให้feeling เกินอีโคคาร์ทั้งดีไซน์ ฟังก์ชัน และสมรรถนะคันนี้ตอบโจทย์คนเมืองที่ต้องการความมีสไตล์และราคาที่เข้าถึงได้จริง สวัสดีครับ พบกับพี่โชกุนอีกแล้วนะครับ ที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า เช่นเคยครับ วันนี้มีรถดีๆเข้าใหม่มาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถอีโคคาร์นะครับ มาสด้า สอง ครับ หนึ่งจุดสาม เอส เลเธอร์ ซีดาน ครับ คันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคาตั้งขายโคตรดีครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เครดิตดี ฟรีดาวน์ศูนย์บาทครับ คันนี้ ผ่อน เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญาเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดตัวรถนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับสำหรับคันนี้ครับได้เป็นไฟหน้านะเป็นโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยครับพร้อมไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะครับเป็นแบบเป็นไฟกลมนะสไตล์ของ มาสด้า สอง นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับในส่วนของคมสันตัวรถครับเงาฉ่ำแบบนี้เลยนะครับร่องรอยการบุบการยุบนะครับรอยลักยิ้มนั้นไม่มีเลยนะครับสักจุดเดียวเลยนะครับ และคันนี้นะครับที่สำคัญครับเป็นรถบ้านใช้งานมือเดียวนะครับเจ้าของเก่าใช้งานถนอมมากเลยนะครับเข้าศูนย์เช็คทุกระยะเลยนะครับในส่วนของตัวรถครับได้เป็นแม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ และได้ยางดันลอปปีใหม่ๆมาด้วยนะครับร่องรอยการเบียดฟุตบาทของล้อรถนั้นไม่มีเลยเห็นไหมครับด้านในครับได้โช้คตัวใหญ่แบบนี้เลยนะครับร่องรอยการเกิดสนิมนั้นไม่มีเลยนะครับคันนี้เรื่องปัญหาช่วงล่างนั้นหายห่วงเลยนะครับเพราะว่าเป็นรถบ้านใช้งานมือเดียวนะครับกระจกมองข้างแบบนี้เลยครับเป็นสีขาวสลับกับสีดำนะครับทำให้รถหรูดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับกระจกมองข้างอ่ากระจกในส่วนของกระจกด้านข้างครับเป็นยี่ห้อโลโก้ Mazda เดิมๆแบบนี้เลยนะครับภายในห้องโดยสารครับได้เป็นเบาะหนังเรียบตึงแบบนี้นะครับสลับด้วยหนังสักหลาดนะครับในส่วนของพื้นที่คนนั่งนะครับแบบนี้ทำให้รถดูสปอร์ตและสวยงามมากขึ้นครับรอยเบาะนั้นไม่มียับมีย่นเลยนะครับ ในส่วนของเสา A ด้านหน้าครับน็อตไม่มีการขันขยับเช่นกันครับแล้วก็แผงประตูด้านข้างครับเป็นสีดำแบบนี้นะครับพี่โชกุนบอกเลยครับว่าไร้ริ้วรอยนะแผงประตูด้านข้างตกแต่งสลับด้วยหนังแบบนุ่มๆนะครับแล้วซีลประตูด้านข้างนั้นเดิมสนิทครับองศาเดิมไม่มีการปรับปรุงโครงสร้างเลยนะครับสักจุดเดียวนะครับพี่โชกุนถ่ายให้ดูนะครับเหมือนกับคุณผู้ชมมาดูกับเองกับตาเลยนะครับถ้าหากว่าต้องการรูปเพิ่มเติมนั้นสามารถทักข้อความส่วนตัวได้เลยนะครับในส่วนของเสา B นะเห็นไหมครับว่าในส่วนของน็อตนั้นไม่มีการขันขยับเลยนะครับทั้งจุดบนและจุดล่างด้วยแบบนี้นะได้เดิมสนิทจากโรงงานแบบนี้จริงๆนะเจ้าของใช้งานมือเดียวเองนะครับคันนี้รถค่อนข้างสภาพใหม่มากเลยนะครับในส่วนของกระจกเห็นไหมครับว่าเป็นโลโก้ Mazda แบบนี้หมายความว่ากระจกทั้งบานหน้าและบานหลังนั้นไม่มีการถอดขยับนะครับแล้วก็ปรับปรุงโครงสร้างใดๆเลยสักจุดเดียวนะครับ ถัดมามาดูในส่วนของภายในห้องโดยสารด้านหลังกันนะครับเป็นหนังเรียบตึงแบบนี้พร้อมหมอนหนุนรองศีรษะนะครับ สามจุดสาม ตำแหน่งนะครับปรับขึ้นลงได้เลยนะครับ ถัดมามาดูในส่วนของเสา B กันนะครับเสา B แบบนี้เลยนะครับน็อตไม่มีการขันขยับเลยสักจุดเดียวนะครับอันนี้ได้องศาเดิมจุดเดิมจากโรงงานแบบนี้นะครับมือจับนะสีดำ piano black แบบนี้พร้อมบุหนังด้านข้างแบบนุ่มๆนะแล้วก็ซีลประตูด้านข้างแบบนี้ครับร่องรอยการปรับปรุงโครงสร้างในจุดนี้นั้นไม่มีเลยนะครับสักจุดเดียวนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของขอบประตูนะครับซีลประตูนะยังอยู่ในองศาเดิมสภาพเดิมแบบนี้ครับคันนี้ไม่มีการปรับปรุงโครงสร้างเลยสักจุดเดียวนะครับมาดูในส่วนกรล็อกประตูกันน็อตก็ไม่มีการขันขยับเลยสักจุดเดียวนะครับถัดมาเดี๋ยวมาดูในส่วนของล้อด้านหลังกันนะครับล้อด้านหลังครับไม่มีร่องรอยการเบียดฟุตบาทเลยเห็นไหมครับภายในซุ้มล้อนั้นสะอาดหมดจดแบบนี้ร่องรอยการพลิกคว่ำชนหนักนั้นไม่มีเลยนะครับโช้คด้านหลังยังอยู่เดิมแบบนี้สภาพดีแบบนี้เลยนะครับใช้งานได้ปกตินะตกหลุมไม่มีเสียงดังใดๆเลยนะครับถัดมาเดี๋ยวพี่โชกุนจะมาถ่ายให้ดูในส่วนของโครงสร้างด้านหลังกันแบบเต็มๆนะครับ โครงสร้างด้านหลังครับแบบนี้นะครับได้เซ็นเซอร์มาทั้งหมด สี่ จุดนะครับเป็นเซ็นเซอร์เตือนกะระยะถอยเนาะแล้วก็ด้านหลังครับไฟหลังเป็นสีแดงนะครับเงาฉ่ำแบบนี้เลยนะครับร่องรอยการแตกร้าวในดวงไฟนั้นไม่มีเลยสักจุดเดียวเห็นไหมครับว่าสภาพรถค่อนข้างใหม่นะน้องๆป้ายแดงเลยนะครับตอนนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะออกห้างป้ายแดงนะครับอยู่ที่ประมาณเกือบ หกแสน บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ถัดมาครับมาดูในส่วนของเส้นไล่ฝ้ากันนะครับเป็นยี่ห้อโลโก้ Mazda แบบนี้หมายความว่ากระจกด้านหลังบานเดิมนะไม่มีการเปลี่ยนกระจกมานะครับเดิมสนิทเลยนะครับในส่วนของฝั่งด้านขวามือครับสีของไฟนะครับสีแดงเงาฉ่ำแบบนี้ไม่มีร่องรอยการแตกร้าวนะแล้วมาดูในส่วนของล้อหลังกันครับไม่มีในส่วนของเบียดฟุตบาทเลยนะครับสักจุดเดียวนะภายในซุ้มล้อครับสะอาดหมดจดแบบนี้นะครับร่องรอยการพลิกคว่ำชนหนักนั้นไม่มีเลยนะครับรับประกันนะครับซื้อรถกับเพชรยนต์ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกรอไม้นะครับอันนี้มีระบุอยู่ในสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับชัดเจนนะถ้าหากว่าพบเจอนะรับซื้อคืนเต็มวงเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับถัดมาเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหน้ากันนะครับเสา A ด้านหน้าครับน็อต มาดูกันว่ามีการขันขยับไหม น็อตไม่มีการขันขยับเลยสักจุดเดียวเห็นไหมครับแผงประตูด้านข้างสะอาดสะอ้านแบบนี้ไร้ริ้วรอยหมดจดครับร่องรอยของหนังนุ่มๆแบบนี้ยังไม่มีการลอกล่อนและไม่มีการถลอกนะครับการใช้งานค่อนข้างถนอมมากแล้วก็ไม่มีซีดจางด้วยนะครับซีลประตูด้านข้างฝั่งนี้ไม่มีการปรับปรุงโครงสร้างครับเดิมสนิทแบบนี้เลยเห็นไหมครับเส้นสันคมสันตัวรถแบบนี้โค้งเหลี่ยมแบบนี้ชัดเจนนะก่อนล็อกประตูด้านหลังครับไม่มีการขันขยับเลยเช่นกันครับถัดมามาดูในส่วนของประตูด้านหน้ากันนะครับกระจกได้เดิมๆจาก มาสด้า นะครับอันนี้สภาพเดิมครับกระจกบานนี้ไม่มีการถอดแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนอันนี้ได้กระจกเดิมจากโรงงานนะครับในส่วนของฟิล์มกรองแสงยังอยู่ในสภาพดีนะครับเสา เอ ด้านหน้าแบบนี้ กรอนไม่มีการขันขยับเช่นกันนะครับในส่วนของน็อตนะครับในส่วนของคานด้านหน้านะไม่มีการขันขยับเลยนะครับแผงประตูด้านข้างนะครับ ฉ่ำๆแบบนี้เลยสีสวยแบบนี้เลยนะครับไม่มีการปรับปรุงโครงสร้างเลยครับไร้ริ้วรอยนะเปิดปิดกระจกเป็นระบบไฟฟ้านะครับจากด้านคนขับทั้งหมดแล้วนะครับค่อนข้างจะอเนกประสงค์พอสมควรนะแล้วก็สะดวกสบายด้วยนะครับคมสันตัวรถฝั่งนี้ครับ น็อตเสาบีแบบนี้ไม่มีการขันขยับเลยอันนี้ได้เดิมสนิทจากโรงงานนะแผ่นเพจเดิมๆติดมาจากโรงงานแบบนี้ไม่มีการขันขยับเลยนะครับแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนตำแหน่งด้วยนะครับถัดมาเดี๋ยวพี่โชกุนจะพามาดูในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกันนะครับว่าสภาพภายในนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านในครับเห็นไหมครับว่าด้านหลังนั้นกว้างขวางแบบนี้นะครับใส่กระเป๋าสามสิบลิตรสี่สิบลิตรได้ประมาณ สามถึงสี่ ใบกันเลยทีเดียวนะครับถือว่าตอบโจทย์นะสำหรับคนใช้งานในเมืองหรือจะใช้งานต่างจังหวัดนะครับใส่กระเป๋าได้ไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับถัดมามาดูในส่วนของไฟท้ายแบบนี้เป็นของแท้นะเดิมๆนะเป็นยี่ห้อไทโคอิโตะนะครับแล้วก็ร่องระบายน้ำด้านหลังครับแบบนี้เลย เห็นไหมครับว่าซีลคานฝากระโปรงด้านหลังแบบนี้ไม่มีการขันขยับเลยสักจุดเดียวครับ ไฟนี้ได้เป็นโคมไฟเดิมนะครับยังมียี่ห้อโลโก้ของไทโคอิโตะเป็นผู้ผลิตโคมไฟให้กับบริษัทมาด้านะเดิมๆเลยนะครับในส่วนของผ้าสักหลาดด้านหลังไม่มีซีดจางนะเพราะรถคันนี้รับประกันครับไม่มีจมน้ำหรือพลิกคว่ำใดๆมาเลยเห็นไหมครับว่า ซีลประตูฉ่ำๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับคานประตูด้านหลังรูกลมคมกริบแบบนี้ครับเปิดฝาประตูท้ายมาไม่มีเสียงดัง เอส อาร์ นะครับปิดประตูสนิทเสียงแน่นหนึบนะคันนี้สามารถมาดูได้เลยตัวจริงอยู่ที่สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับโคมไฟฝั่งนี้ครับเป็นยี่ห้อไทโคอิโตะเดิมๆแบบนี้เห็นไหมครับว่าโคมสันตัวรถยังใหม่มากเลยนะครับร่องรอยการทำโครงสร้างนั้นไม่มีเลยถัดมามาดูในส่วนของด้านท้ายกันเห็นไหมครับว่า แผ่นแดมนะอุปกรณ์การเปลี่ยนยางมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดิมสนิทครับโครงสร้างด้านหลังนะซีลทางมะพร้าวยังอยู่ดีนะครับสีเปลือกไข่แบบนี้ถ่ายให้เห็นชัดเจนเลยนะครับถ้าหากว่าใครอยากได้รูปเพิ่มเติมนะทักหาพี่โชกุนได้เลยนะครับเดี๋ยวจะส่งรูปไปให้ดูส่วนตัวเลยนะครับว่าอยากดูซอกไหนจุดไหนแบบไหนอยากดูความใหม่ของรถนะสามารถทักหาพี่โชกุนได้เลยนะครับถัดมาเดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของด้านในกันนะครับคันนี้นะได้เป็นพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยแล้วนะครับหุ้มหนังด้วยนะครับแล้วที่สำคัญครับมีเป็นระบบ Paddle Shift ด้วยนะครับสามารถปรับเพิ่มลดความเร็วได้จากปลายนิ้วสัมผัสทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับคันนี้ได้เป็น Push Engine Start เรียบร้อยแล้วนะครับ Air Bar แบบนี้ครับ แล้วก็ได้เป็นแอร์ออโต้แบบนี้ด้วยนะครับเกียร์ออโต้มีมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ปุ่มควบคุม control หน้าจอนะครับสามารถปรับได้จากฝั่งคอนโซลคนขับแบบนี้ได้เลยคนนั่งและคนขับสามารถปรับได้จากคอนโซลกลางได้เลยนะครับค่อนข้างสะดวกสบายนะแล้วเบาะหนังได้เป็นแบบสีเทาอ่อนแบบนี้สลับด้วยหนังคันทาร่านะครับค่อนข้างสวยงามนะหนังสภาพโคตรใหม่เลยพี่โชกุนบอกนะครับใครกำลังสนใจมองหารถอีโคคาร์ไว้ใช้งานนะแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม ลิตรนะครับกำลังสูงสุดครับอยู่ที่ เก้าสิบสาม แรงม้าเลยนะครับคันนี้นะและเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดด้วยนะครับแล้วพร้อมมี manual mode สามารถปรับเป็นโหมดสปอร์ตได้ด้วยนะครับถัดมาครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของเครื่องยนต์แบบนี้เห็นไหมครับว่าไม่มีร่องรอยการเยิ้มของน้ำมันเลยนะครับสักจุดเดียวคานหน้าเดิมสนิทแบบนี้องศาเดิมครับไม่มีการปรับปรุงโครงสร้างแม้แต่อย่างใดเลยนะครับเห็นไหมครับว่าทุกสิ่งอย่างได้เดิมสนิทจากโรงงานมาแบบนี้เลยนะครับ หัวน็อตเบ้าโช้คตรงนี้ไม่มีการขันขยับเลยสักจุดเดียวเห็นไหมครับว่ารถคันนี้ไม่มีการปรับปรุงโครงสร้างมาเลยนะครับถือว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะพี่โชกุนแนะนำคันนี้เลยนะครับคุณประหยัดไปกว่า สองแสน กว่าบาทเลยนะครับคันนี้นะเห็นไหมครับว่าฝากระโปรงด้านหน้าครับเดิมสนิทแบบนี้นะรูระบายน้ำด้านหน้ารูกลมคมกริบแบบนี้เลยนะครับทุกสัดส่วนทุกเส้นสายตัวรถนะคันนี้ชัดเจนนะน็อตยึดกระโปรงฝาด้านหน้าหัวน็อตก็ไม่มีการลอกล่อนนะครับไม่มีการขันขยับเลยสักจุดเดียวนะเห็นไหมครับว่าพี่โชกุนถ่ายให้เห็นกันชัดเจนทุกส่วนทุกจุดแบบนี้เลยนะครับคันนี้สภาพเดิมนะ รถโคตรสวยเลยพี่โชกุนบอกว่าเครดิตดีนะฟรีดาวน์ศูนย์บาทด้วยนะครับผ่อนประมาณ เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญาได้เลยนะใครสนใจนะสามารถจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดได้ด้วยนะครับพี่โชกุนมีไฟแนนซ์ส่งไปเซ็นให้ต่างจังหวัดด้วยนะครับกรณีไม่สะดวกรับรถนะผมมีรถสไลด์จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านของท่านเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนจุดไหนนะพี่โชกุนมีรถจัดส่งให้เลยนะ ซื้อรถกับผมนะรับประกันให้เลยสามสิบวันและมีแถมประกันรถสไลด์ฉุกเฉินให้หนึ่งปีครับรับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะถ้าหากเจอนะผมซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับสำหรับคันนี้นะใครสนใจครับอยู่ที่สาขาเสรีไทยเก้าสิบห้านะครับหรือว่าติดต่อมาทางเบอร์ที่โชว์ด้านหน้าเพจนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะพี่โชกุนก็ต้องไปแล้วนะครับก่อนจากกันไปนะครับพี่โชกุนรบกวนกดคอมเมนต์กดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่โชกุนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับใครสนใจรถคันนี้นะรีบทักหาพี่โชกุนเลยนะครับ